ค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะแนะนำติชมรายการหรือว่ามีคำถามประเด็นใดอยากที่จะสอบถามอาจารย์นะคะโทรศัพท์มาฝากคำถามได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาก็แล้วกันนะคะวันนี้เราคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แท่งยาไป ลดทอนอาการปวดหลังนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์แนะนำอาจารย์บังเอิญอ้อยได้แท่งยามาอีกแบบหนึ่งอาจารย์เพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดตอนต้นชั่วโมงละว่าเวลาคุณไปซื้อแท่งยานะคะคุณอาจจะเจอสีนี้ก็คือห่อเนี่ยสีฟ้า หรือบางแบรนด์ก็จะเป็นห่อสีเทาหรือจะเป็นห่อสีแดงหรือห่อสีอะไรตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสไม่เป็นอะไรเพราะยังไงยังไงอะตัวยาข้างในมันก็คือตัวยาเดียวกัน
ไม่เป็นประเด็น เหมือนกัน ครับ
นะคะมันต่างกันเรื่องยี่ห้อเท่านั้นเองแต่สรรพคุณนี่เหมือนกันเลยถูกไหมฮะอาจารย์
ฮะ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
นะคะอาจารย์แล้วมีข้อจำกัดในการใช้ ไอ้แท่งยาตัวนี้การรมยาตัวนี้กับผู้ป่วยไหมคะว่าเราสามารถที่จะใช้ได้กับผู้ป่วยทุกเพศทุกวัยไหมหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าจะใช้วิธีการรมยาแบบนี้ค่ะอาจารย์
ต้องดูแลเรื่องไฟ
ค่ะ
ดูแลเรื่องไฟเหมือนความใกล้ชิด ที่ผิวหนัง
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าคนไข้เป็นเบาหวานหรือเปล่า
ค่ะ
นะเป็นแผลง่ายหรือเปล่า
อืม
อย่าให้เกิดผู้พอง
อย่าให้มีรอยไหม้รอยเบลอ
เพราะว่าถ้าเจาะใกล้เกินไปเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นมันเบิร์นมันก็จะมีตุ่มน้ำขึ้น
ถูกต้อง
นะแต่ว่าถ้ามีตุ่มน้ำขึ้นไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ถ้าตุ่มเล็กนะปล่อยให้มันเก็บกลับไปเอง
อืม
คอยรักษาความสะอาดแต่บ่อยครั้งที่มันอาจจะแตกก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะถ้ามัน burn นะแต่มีบางอย่างเราตั้งใจให้มัน
ค่ะ
burn เลย
อืม
มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยเราไม่อยากให้มัน
อืม
burn เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีแผลติดเชื้อ
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าถ้าเราควบคุมโดยหมอแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างเนี่ยต้องการให้ burn เพื่อให้มันเป็นแผลเป็น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็มีสูตรในการรักษาด้วยการ ลนยาแบบ ให้ burn กับไม่ให้ burn ก็ด้วย
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
ตอนนี้โดยทั่วไปเราแนะนำไม่ให้ burn ดีกว่าหมายความว่า
อืม
พยายามอย่าให้ไฟเนี่ย ทำให้คือถ้าต้องสอบถามคนที่โดนลนว่า ร้อนไปหรือเปล่า
อืม
ถ้าร้อนไปเนี่ยเขาจะเป็นคนบอก
อืม
เขาจะเจ็บจะบอก
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ความรู้สึกช้าของผิวหนังอย่างเช่นคนเบาหวานหรือคนอายุมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องคอยดูแลเรื่องไฟ
ต้องถามเขาตลอดเวลาว่าเป็นยังไงบ้างร้อนเกินไปไหมถ้าร้อนไปก็ห่างยาหน่อย
ต้องทำ ครับ ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์
ส่วนเด็กนี่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ใช้เพราะว่าเด็กบางทีมันดุกดิกอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปโดนไฟจิ้มเอา
อะฮะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วในกรณีของแผลเปิดหรือว่าเป็นสิวหนองในบริเวณนั้นสามารถใช้ได้ไหมคะ
ก็ ถ้าแผลเปิดเราก็ไม่อยากให้ใช้
ถ้าบริเวณที่ปวดมีแผลเปิดก็ไม่ให้ใช้
นะครับ
ถูกไหมคะ
นอกจากว่าคันแบบผิวหนังแผลไม่ได้เปิดแล้วคันแบบ
ค่ะ อา
แปลกมากเลย
ค่ะ
ลนเพื่อให้เกิดความคันมากขึ้นอีกนิดนึง
อืม
แล้วให้มีเหงื่อออกนั่นน่ะ
ค่ะ
ต่อไปจะไม่คันตรงนั้นอีก
อาจารย์แล้วเบาหวานหัวใจความดันใช้วิธีนี้ได้หมดเลยไหมคะ
ก็ต้องดูว่าถ้าความดันเขาสูงมากก็ไม่หล่น
สูงนี่ขนาดไหนคะ
สูงข้างบน180ข้างล่าง100 101หรือ95เนี่ยตัวล่างนะ
ทำไมเราถึงไม่ใช้วิธีนี้กับคนที่เป็นความดัน
เพราะกลัวว่ามันจะไปเพิ่ม ความดัน
อ๋อค่ะ
เพิ่มความดันมากขึ้น
แต่หัวใจกับเบาหวานไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
ถูกไหมคะ
หัวใจก็ต้องดูบางประเภท
ค่ะ
เบาหวานก็ต้องดูแล
ค่ะ
ความ
ความร้อนแล้วก็อย่าให้มันเป็นแผลอย่าให้มันโดนไฟ
ร้อนของไฟ ใช่ใช่
ลวกเท่านั้นเอง
ใช่
นะคะ ในกรณีของการใช้ยาเพื่อการใช้แท่งยาตัวนี้รมยาตัวนี้เพื่อไปลดอาการปวดเนี่ยเมื่อกี้เบรกที่2อาจารย์ก็ได้สาธิตไปแล้วคราวนี้บางท่านอ่านอยากจะรู้ว่าต้องใช้นานแค่ไหนวันหนึ่งต้องรมยากี่ครั้งแล้ว ครั้งละกี่นาที
โดยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ไอ้นี่เนื่องจากมันไม่ได้เป็นเข็มเนี่ยมันสามารถทำได้วันละ1
ค่ะ
ครั้ง
อืม
ถ้าเป็นมากทำวันละ2 ครั้งยังได้
ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็ต่อจุดเนี่ยประมาณ7 นาที
ค่ะ
ถึง10 นาที
อื
บางจุดก็แค่5
ม
นาทีก็พอแล้วแต่ความสะดวก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าสมมติว่ามี6 จุดเนี่ย
ค่ะ
จุดละ5 นาทีก็หมดไปแล้วครึ่งชั่วโมง
เออ
อยู่ที่เวลาของเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
จะทำช่วงเวลาไหนก็ได้เช้าสายบ่ายเย็นได้หมดเลย
ได้ครับได้ครับ
นะคะ มีไหมคะมีข้อจำกัดไหมอาจารย์อย่างในกรณีการรักษาบางอย่างเนี่ยนะคะ เวลาเราออกกำลังกายเขาก็มีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าคุณออกกำลังกายเหงื่อเยอะๆเนี่ย รอให้เหงื่อมันแห้งก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำถูกไหมคะอาจารย์การใช้รมยาเนี่ย รมยาเสร็จปุ๊บอาบน้ำเลยได้ไหมเจอความเย็นเลยได้ไหมหรือมีต้องมีข้อ
ควรทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ระยะเวลาตรงนั้นหรือเปล่า
ควรทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
นะสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำให้ตรงความร้อนของตรงนั้นค่อยๆคลายตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นั้นน่าจะดีกว่าหรือไม่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาลนยาก็ได้เพราะมันไม่สกปรกอะไร
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะ
ใช้การรมยาควบคู่กับการกินยาการรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหมคะ
ได้ไม่มีปัญหา
ควบคู่กันได้เลย
รวมกลุ่มได้
ถูกไหมคะ
ครับ
นะคะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มียาตัวอื่นผสม
ได้
ถูกไหมคะอีกคำถามหนึ่งก็คือที่บ้านมีต้นโกฐจุฬาลัมพาอยู่อาจารย์อาจจะมีหลายๆท่านที่เป็นแพทย์ไทยและติดตามรายการอยู่เห็นไปเห็นมาโอ้โหที่บ้านฉันมีโกฐจุฬาลัมพาพอดี บอกว่าไอ้แท่งยาตัวนี้ เขาอาจจะมีความคิดว่าที่บ้านมีต้นยาไปซื้อแท่งยาก็ไม่มั่นใจว่าจะหาซื้อง่ายไหมจะอะไรยังไงไหมก็เลยอยากจะเอาต้นโกฐจุฬาลัมพาที่บ้านเนี่ยมาทำบ้างอาจารย์พอจะมีวิธีแนะนำไหมคะทำยังไง
ได้เลยแต่ว่า
ค่ะ
ต้องบอกผมด้วยนะว่าทำแล้วเป็นยังไง
อืม
นะยินดีมากเลยถ้ามีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้รู้ว่าของเราเนี่ย
ค่ะ
มีต้นยาอยู่
อ่าฮะ
แล้วถ้าทำวิธีนี้ไปมวนกระดาษขาวอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้ว แล้วทำแล้วมันได้ผล
ค่ะ
ช่วยบอกด้วยดีมาก
อาจารย์แล้ววิธีการที่เขาเอาตัวยามาทำจนมากลายเป็นมวลๆนี่เขาทำยังไงล่ะคะ
ในหลักก็คือตัดต้นโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยไปตากแห้ง
ค่ะ
ตากให้แห้งสนิทเลยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ลูดใบ
ค่ะ
แล้วก็มาแยกเอาสิ่งสกปรกออก
ค่ะ
แล้วก็ขยำ
ค่ะ
แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วถ้าอาจารย์มา
คือเอาความแห้งไว้ก่อน
แห้งเอามันเป็นสมุนไพรใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็แย่แห้งคือ
ค่ะ
เหมือนกับเรา ใบยาสูบอะนะ
ค่ะ
เราต้องเข้าเครื่องอบ
อ่าฮะ
นะเครื่องที่โรงบ่มยา
ค่ะ ค่ะ
ทางภาคเหนือมีเยอะ
ใช่ค่ะใช่
บ่มใบยาเพื่อให้มัน ให้ได้ที่ก่อน
อืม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 
นะเทคนิคการบ่มยาก็ยังมีเทคนิคอีก
อือฮึ
เพื่อให้ได้ใบยามีรสชาติอะไรของเขา
ค่ะ
ยังมีเทคนิคอีกใช่ไหมไอ้นี่ก็เหมือนกันคือให้มันแห้งไว้ก่อน
ค่ะ แห้งนะคะ
แล้วก็เอาความสกปรกของกิ่งก้านมันออกแล้วก็มาขยำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามวนได้ก็ลองมวนดู
แล้วก็เอากระดาษธรรมดาของเรานี่แหละมวนมวนมวนดู
ก็ได้นะ ได้
แล้วก็เอามาลองใช้วิธีดูไม่แน่นะอาจารย์ต่อไปเราอาจจะมีโกฐจุฬาลัมพาแบบผลิตในเมืองไทยก็ได้
ยินดีเลยฮะยินดีมากอ่ะ
ถูกไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าเราดูจากเนี่ยไอตัวที่มันเศษยามันก็ไม่มีอะไรนะอาจารย์นะ
ได้ มันก็ไม่มีอะไรอะเทคนิคอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันก็จะเบาๆเนี่ยกิ่งก้านใบอยู่ในนี้หมดเลยไม่ได้มียาตัวอื่นเลย
ถ้าแพทย์ไทยท่านไหนทำได้ก็ทำเลยครับผมไม่น่าดีดี
เออนะคะอาจารย์อ่ะถ้าใครมีต้นโกฐจุฬาลัมพาอยู่ที่บ้านก็ลองดู <laughs> ลองทำดูถ้าทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไรก็โทรศัพท์มาแจ้งเราด้วย
ได้ครับ แชร์กันด้วยนะแจ้งกัน
ถูกไหมคะอาจารย์อาจารย์จริงๆแล้วการลมยาเนี่ยมันสามารถที่จะไปแก้ไขอาการเห็นอาจารย์บอกว่าโอ้โหลมยานี่ มันใช้ที่กว้างมากๆเลยนะมันไม่ใช่แค่ว่าแก้ปวดหลังปวดเอวนะมันทำอะไรที่เยอะมาก
ใช่ นะก็อย่างอาการปวดหลังที่เราทำให้ดูเนี่ย
ค่ะ
มันเพียงแค่อาการปวดหลังจากกล้ามเนื้ออักเสบ
อืม
บางคนกล้ามเนื้ออักเสบได้เรื้อรัง
ค่ะ
บางคนเรื้อรังเพราะว่าไปกระทำเขา
อืม
เพราะมันปวดเมื่อยไปยกของปวดเมื่อยแล้ว
ค่ะ
ไปให้เขานวดดีกว่า แต่นี้การนวดเนี่ยเราไม่ได้ต่อต้านการนวดแบบทุกครั้งที่เราพูด
อืม ค่ะ
นะครับแต่การนวดนั้นถ้าเกิดใช้ศอกลงไปขยำ
ค่ะ
มันจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบซ้ำซ้อน
อ๋อ
ถ้าคุณปวดเมื่อยหลังแนะนำว่าลูกประคบจะดีกว่า
อื
ลูกประคบสมุนไพรไทยเนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ถ้าการใช้ศอกลงไปคลึงเนี่ย
ม ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
หรือคนแก่ปวดสะโพกแล้วก็ไปให้หมอนวดโดยใช้ศอกลงไปคลึงเนี่ยมันจะทำให้
อืม
ปวดซ้ำซ้อน
ค่ะ
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
แล้วเผลอถ้าเกิดว่าเขาทำแรงเกินไปมันก็จะอักเสบ ใช่ไหมคะอืมนะคะอืม
อักเสบอยู่แล้วถ้าทำอักเสบอยู่แล้ว แต่ถ้าใช้ลูกประคบผมว่าน่าจะดีกว่าเยอะ
อืมค่ะนะคะค่ะนะคะอาจารย์แล้วในกรณีของกฎจุฬาลัมพาหรือว่าไอ้แท่งยาตัวนี้นะคะ
นะ
อย่างบางท่านเนี่ยไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วจะซื้อมาจากที่ใดก็ตามเนี่ยมีวิธีการเก็บรักษาไหมคะบางท่านเพราะเวลาเราไปซื้อมันเป็นห่อนะอาจารย์นะมันไม่ได้มาแท่งเดียวแน่ๆค่ะ
ก็ มันเป็นห่อ แล้วมันมีถุงพลาสติกใส่มาให้
ค่ะ
เวลาแกะออกมาใช้แล้วเนี่ย ไอ้ที่แท่งที่ไม่ใช้นั่นก็ปิดถุงไว้
อ๋อ
นะปิดถุงไว้
ค่ะต้องใส่ตู้เย็นไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องนะคะอยู่ในที่แห้งไว้
ไม่ต้อง นะ
อืม
แล้วก็ปิดถุงไว้แค่นั้นก็พอละ
ค่ะ
ท่านมาถุงฟอยล์ก็พยายามหาอะไรปิดถุงฟอยล์นั้นไว้
ค่ะ
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ อีกอันนึงค่ะอันนี้ขอถามเผื่อบางท่านที่ไม่ได้ชมเทปแรกจริงๆแล้วคำถามนี้อ้อยถามไปแล้วว่าถ้าสมมุติว่าหาโกฐจุฬาลัมพาก็ไม่ได้ตัวยาก็หาไม่ได้นะคะแท่งยาก็หาซื้อไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด ใช้ตัวอื่นได้ไหม
ยังไม่เคยใช้เลยนะผมยังอยากจะรู้เหมือนกันว่า
อืม ค่ะ
แมวที่เชียงใหม่เนี่ยที่เคยบอกว่าเขาลน
ค่ะ
ปลายนิ้วก้อยเท้าแล้วเด็กกับหัวเนี่ยก็ใช้แท่งแบบนี้เหมือนกันแต่แท่งเขาดูจะหยาบ
อืม อืม อืม
เขาข้างในเขาใส่อะไรผมมีโอกาสไปสำรวจเขาสักทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ว่าเขาใช้ ตัวยาเดียวกันหรือเปล่าหรือใช้ตัวยาอื่น
อืม
นั่น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ การใช้โกฐจุฬาลัมพาหรือว่าแท่งยาในแพทย์จีนนี่ใช้กว้างแค่ไหนคะอาจารย์นอกจากไปเรื่องอาการปวดแล้วมันมีกลุ่มอาการอื่นไหมคะอาจารย์
คือต้องบอกงี้ว่าคลินิกฝังเข็มในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยใช้สาเหตุเพราะว่าหนึ่ง
ทำไมคะเพราะอะไรคะ
ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในห้องแอร์
อืม
แล้วถ้าอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีตัวจับควัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับ มีตัวจับควันแล้วมันจะกลัวว่าน้ำมันจะลงมา
ค่ะ อ่าฮะ
หรือบางทีกลิ่นมันเนี่ยมันจะดูดไปกับแอร์แล้วมันก็ไปทำให้ไอ้
ค่ะ เออ ระบบอื่นมันรวนไปหมด
แล้วมันทำให้ร้านข้างๆตกใจ
<laughs> กลิ่นมันทั่วกระจายหมด <laughs> ใช่
เคยเกิดเคสแบบนี้เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วอยู่ในห้าง
อ่า อ่าฮะ ค่ะฮะ
แล้วคุณหมอก็ใช้ปรากฏมันกลับไปที่ระบบแอร์แล้วมันก็ไปโผล่เอาร้านข้างๆร้านข้างๆรีบโทรไปบอก
อ่า มีไฟไหม้ที่ไหนหรือเปล่าฉันได้กลิ่นอะไรไหม้แปลกๆเออใช่ใช่ใช่
ใช่ อันนั้นก็ ที่เขาไม่นิยมใช้
ค่ะ
แล้วหนึ่งมันเสียเวลา
อืมค่ะ
แล้วคนก็เลย หมอไม่ค่อยใช้กัน
ค่ะ
ปัจจุบันก็เลยไปปรับเอาตัวส่องไฟ
ค่ะ
ตัวส่องไฟที่ไม่มีความร้อนแต่ไม่มีแสง
อืม ค่ะ
นะ ซึ่งในความส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าใช้ยาเนี่ยมันดีกว่าไอ้ตัว
อืม
ความร้อนที่ใช้ส่องเอา
ค่ะ ค่ะ
ในคลินิกทั่วไปนะปัจจุบัน
ค่ะค่ะ
ที่เขาใช้กันอยู่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าคนนี้ไม่นิยมใช้
อืมค่ะอีกคำถามหนึ่งคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะอยากจะรู้แน่ๆนะคะ เรารู้แล้วว่าสรรพคุณเป็นอย่างไรเรารู้วิธีการรักษาละเรารู้แล้วว่ามีอาการปวดเราต้องใช้แบบไหนใช้อะไรยังไงขนาดไหน ความถี่ในการใช้ คำถามที่เราจะถามซื้อที่ไหนเราจะดูยังไงว่ามันของจริงหรือไม่จริง
ของพวกนี้มันไม่ได้มี
ไม่มีการปลอมแน่ๆ
มันไม่มีการปลอมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องปลอม
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หาซื้อเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
เพราะว่ามันใช้เฉพาะกลุ่มหมอฝังเข็มบางกลุ่มเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนที่จะขายเนี่ยเป็นตัวแทนต้องบอกว่าเห็นแค่แท่งอย่างนี้มาจากประเทศจีน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในเมืองไทยยังไม่มีผลิต
อื
นะ
ม
ต้องซื้อจากคนที่เป็นตัวแทนขายเข็ม
อันนี้คือนำเข้ามาจากจีน
ถูกครับ
อื
นำเข้าจากจีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องติดต่อหลังไมค์ว่าจะไปหาซื้อได้ที่อื่นที่เขามี
ท่านใดสนใจก็อาจจะลองโทรศัพท์มานะคะ
ร้านไหน เช็คดู
ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0869063991 นะคะ 0869063991 เพราะอ้อยเชื่อว่าเทปรายการนี้ออกไปเนี่ยจะมีคนสนใจกันเยอะมากนะคะที่อ้อยชอบเพราะว่า1คุณสามารถทำได้ตลอดเวลาอันที่2อ๋อลืมถามอาจารย์ไปมันมีกรณีการแพ้ยาไหมอาจารย์บางคนเนี่ยชอบแพ้ยานะ
อันนี้ไม่เคยพบว่ามีการแพ้ยา
ไม่มีแพ้นะคะ
หนึ่งมันไม่ได้สัมผัสกับตัวยา
ค่ะ
ยาก็ไม่ได้กินเข้าไป
ใช่
ไม่มีการแพ้ยา
แล้วกลิ่นที่มันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ระบบต่างๆของเรามันรวนหรือเปล่าล่ะ เป็นไหมคะอาจารย์
เคยมีคุณแม่ถามเหมือนกันว่าเขาจะเป็นมะเร็งไหมเพราะเคยสอนคุณแม่ให้ไปทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณแม่ต้องทำให้กับลูกชายคนเดียว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะกลัวว่าจะเป็นเหมือนกับ second hand smoking แบบบุหรี่กลัวว่าจะเป็นมะเร็งปอด
อ่าฮะอ่าอ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมว่าถ้าคุณแม่เป็นเนี่ยผมคงตายไปก่อนแล้ว
<laughs> เพราะคุณหมอจะใช้ตลอด
เพราะผมใช้ ไม่บ่อยก็จริงแต่ว่าใช้มานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคุณแม่ใช้กับลูกชายไม่นานนัก
ค่ะ คงไม่มีปัญหาตรงนั้น
คงไม่มีปัญหาด้วยมันเป็นต้องคิดอย่างนี้ว่า
ในกรณีค่ะ ค่ะ
มันเป็นใบยาสมุนไพร
ค่ะ
มันไม่ใช่ใบยาสูบ
ใช่ค่ะอีกอันนึงนะคะก็คือว่า
แค่นั้นเนี่ย
มีหลายคนเวลาเจออากาศเปลี่ยนแปลงก็จะจามพัดชู่อุ้ยน่าดูเลยอาจารย์กลิ่นตรงนี้เนี่ยในกรณีคนที่เป็นภูมิแพ้ การหายใจได้กลิ่นอะไรพวกนี้ไปมันจะไปกระตุ้นให้อาการมันกำเริบหรือมันจะเป็นอะไรรุนแรงไหมอาจารย์ไซนัสอะไรพวกนี้
มันแล้วแต่คนแพ้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่
อืม
คุณแม่คนที่บอกตะกี้
ค่ะ
เขามีภูมิแพ้อยู่
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาระหว่างที่ทำให้ลูกเนี่ยเขาหายใจคล่องขึ้น
ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
แค่นั้น
ไซนัสล่ะคะมันจะไปกระตุ้นให้อาการมันกำเริบไหมคะ
ถ้าคนแพ้ควันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อื
แต่โดยทั่วไป
ม
นอกจากคนที่แพ้มากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าแท่งยาตัวนี้ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยในการใช้สูง
ถูก
ถูกไหมคะอาจารย์เพราะว่าเท่าที่ถามอาจารย์ หัวใจเบาหวานความดันก็พอใช้ได้นะคะใช้ได้ไม่มีปัญหาในกรณีของความดันถ้าเกิดว่าความดันตัวบน180อันนี้อาจจะต้อง
ระวังนิดหนึ่ง
ละเว้นการใช้นิดนึงนะคนที่เป็นเบาหวานก็ดูแลเกี่ยวกับไม่ให้มันมีแผลนะคะจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ว่ากันแล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับการรักษาได้หลากหลายมีความปลอดภัยในการใช้สูงนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ลองโทรศัพท์มานะคะเพราะอ้อยเชื่อว่าแท่งยาตัวนี้เนี่ยอาจจะ ไม่ใช่อาจจะละหาซื้อยากแน่นอนนะคะยังไงก็โทรศัพท์มาสอบถามก็แล้วกันที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 สำหรับหลายๆท่านที่บอกว่าอยากจะขอ เบอร์หรือว่าสถานที่ติดต่อคุณหมอวิวัฒน์จะทำอย่างไรโทรศัพท์มาสอบถามที่หลังไมค์กับทีมงานของเราได้นะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 ยังไงก็โทรศัพท์มาสอบถามหลังไมค์ก็แล้วกัน ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนจีนยังมีอีกหลากหลายนะคะ เอาไว้เดี๋ยวโอกาสต่อๆไปเราจะเรียนเชิญอาจารย์ มาพูดคุยกันเพิ่มเติมในเรื่องต่อๆไปนะคะ วันนี้คุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์อ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์และทีมงานลาไปก่อน กลับมาเจอกันนะคะ กับรายการคลินิกไทยจีนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมงโดยประมาณทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีน TCC TV วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ